อืม อืม โอ้ย
เฮ้ยบาสแกกินข้าวยังไงให้ดูเหนื่อยขนาดนี้วะ
ก็เราเป็นคนชอบกินอาหารรสจัด ไม่มันไม่เค็มไม่เผ็ด มันไม่แซ่บอ่ะเพื่อน ลองชิมบ้างผมพวกแกติดใจ
หึไม่เอาอ่ะ นี่แกรู้ป่ะ กินอาหารรสจัดเยอะๆแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ อร่อยปากแต่ลำบากไตอ่ะ เก็ตป่ะ ทั้งของมันของเค็ม ไหนจะโซเดียมถามหาอีก
เออนะก็รู้แต่มันอดไม่ได้อ่ะเนี่ยเวลากินผัดซีอิ๊วนะน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มสายชูก็ต้องถึงป่ะใส่ทีนะพ่อค้าแม่ค้าแทบจะร้องไห้เลย
โหไอ้บาสแกก็ต้องระวังไว้เลย อายุยังน้อยก็ป่วยได้นะจ๊ะ วันก่อนไปเยี่ยมตาที่โรงพยาบาลมา เตียงข้างๆตาฉันอะยังวัยรุ่นอยู่เลยโรคไตถามหาจนต้องฟอกไตรายวันแล้วนะจ๊ะ
เออ เห็นด้วยเลย จะอายุเท่าไหร่ก็ป่วยได้ทั้งนั้นแหละ แล้วแกอย่าชะล่าใจว่าอายุยังน้อยแล้วสุขภาพจะแข็งแรง จะกินอาหารตามใจปากยังไงก็ได้นะเว้ย
ก็เข้าใจที่พวกแกบอกแต่คนมันติดเค็มติดหวานอ่ะแล้วฉันก็ไม่ได้ทำอาหารกินเองด้วยเลือกไม่ได้อ่ะก็ต้องพึ่งรสมือพ่อค้าแม่ค้าป่ะ
บาสแกก็ยังปรุงไม่เลิกเนาะ ฉันว่าแกเนี่ยต้องใช้สูตร หก หก หนึ่ง แล้วแหละ
หกหกหนึ่งอะไรวะ จังหวะดนตรีหรือสูตรคำนวณคณิตศาสตร์ปะเนี่ย
เออฉันก็เคยได้ยินคนพูดกันเยอะอยู่นะไอ้ที่ว่ากินน้ำตาลแล้วก็น้ำมันไม่เกินหกช้อนชาแล้วก็เกลือเนี่ยไม่เกินหนึ่งช้อนชาต่อวันใช่ไหมนะปอ
ใช่แล้วจ้ะแม่ ในหนึ่งวันต้องกินน้ำตาลน้ำมันไม่เกิน หก ช้อนชา ส่วนเกลือผงชูจงชูใจไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน แล้วถ้าแกจะมาอ้างว่าไม่ได้ทำอาหารแล้วคุมเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเลิกปรุงเดี๋ยวนี้จะดีที่สุด จะได้ไม่เสี่ยงต่อการป่วย เอ็น ซี ดี ทั้งความดันและเบาหวานด้วยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ไขมันความดันเบาหวานจะได้ไม่เรียกหาแกนะบาสเดี๋ยวฉันอ่ะจะท่องจำให้ขึ้นใจเลยหกหกหนึ่ง
เออได้เพื่อสุขภาพตัวฉันเองเราจะค่อยๆลดการปรุงดูแล้วกันนะจ๊ะ